สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกเช่นเคยครับผมก็ตอนนี้ก็ยังท่องเที่ยวกันอยู่ในจังหวัดแพร่ปะป๋าพาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ
ดอยผากองค่ะ
ก็เป็นอุทยานที่ตั้งอยู่อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับผม จากการเดินทางครับผม เราเดินทางจากอุทยานแห่งชาติแม่ยมไปอุทยานแห่งชาติดอยผากองครับผม ระยะทาง 80 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีครับผม ตอนนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าอุทยานแห่งชาติดอยผากองจะเป็นยังไง ไป
ข้างล่างเลยค่ะ
เข้าไปที่ภูเขาหินปะการัง
จ้ะ
อ๋อ
ข้างล่างก็เป็น
สวนหิน
หินทำจ้ะ
สวนหิน
ตรงนั้นก็เป็นศูนย์
ที่เที่ยวได้ค่ะ
กลางได้เหมือนกันครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องกางได้แค่ที่นี่ที่เดียว
จ้ะ
ไปตรงนู้นก่อนไหม
ไม่ก็ไปดูไปนั้น
กางเต็นท์ก่อนใช่ไหมโอเค
อืม
ข้างล่างจะสวยเลย
อะไรครับ
ขึ้นไปข้างบนจะสวยที่สุดเลยภูเขาหินปะการัง
อ๋อ ตรงนี้มันเปิดปิดกี่โมงครับ
ได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อได้ตลอดเลยโอเค
จ้ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
60ค่ากางเต็นท์อีก30 บาท
อ๋อชำระที่นี่ได้เลย
ครับมาที่ทางนี้ได้เลย
โอเค ครับ
สรุปว่าไม่ดูก่อนสรุปว่ากางเต็นท์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
กลางค่ะ
อ๋อโอเค
กลางครับ
เอาเต็นท์มาเองเนาะ
ใช่ครับ
ครับ แค่ก็แค่20 20 20 60 90 บาท
อ๋อ
เดี๋ยวผมทอนให้10 บาทนะเจ๊
เอ๊ะเต็นท์สองคนนะคะ
เต็นท์สองหลังหรือหลังเดียว
ไม่หลังเดียวหลังเดียว
หลังเดียวคิดแค่30 บาทครับไม่ได้ค่าเวลา
อ๋อคิดหลังละ30 บาท
คิดต่อหลังครับพื้นที่การกางเต็นท์ทุกบริการคิดต่อหลังพื้นที่กางเต็นท์หลังละ30
อ๋อ
บาทครับคิดเป็นหลังครับ
อ๋อ
เราไม่ได้คิดคนครับ
อ๋อไม่คิดเป็นรายคน โอเค
ครับบุคคลเพราะบุคคลเราคิดค่าบริการค่าเข้าแล้วคนละ20 บาทก็40ลบมาใส่อีก20 บาทเป็น60เนาะ
ครับ
ค่ากางเต็นท์30 บาทเป็น90 บาทครับ
โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยผากองแล้วครับผม จากที่เราขับรถตาม GPS มาครับผม GPS จะพาเราไปโผล่ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยผากองครับ ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ที่กางเต็นท์นะครับ เจ้าหน้าที่ตรงนั้นแจ้งว่าให้เราขับรถมาที่ภูเขาหินปะการัง เพื่อมาติดต่อเรื่องค่าเข้าอุทยานแล้วก็จ่ายค่าลานกางเต็นท์ด้วย จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติครับผม เราขับรถมาประมาณอีก 2 กิโลครับผมเพื่อมาที่ภูเขาหินปะการัง ขับเข้ามาก็จะเจอด่านตรวจด่านแรกครับ ตรงนั้นเราจะจ่ายค่าเข้าอุทยานกับค่าลานกางเต็นท์
ซึ่งค่าเข้าอุทยานนะคะ ก็จะตกคนละ 20 บาทค่ะ ส่วนค่ายานพาหนะ ซึ่งของเราเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นคันละ 20 บาท ส่วนที่นี่นะคะ ก็จะเป็นค่าพื้นที่กางเต็นท์เนี่ย จะเป็นคิดเป็นหลังค่ะ หลังละ 30 บาท ไม่ได้คิดเป็นรายคนค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปก็มีประมาณนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นครับผม ก็จะเป็นผู้ใหญ่เป็นรถยนต์ก็จะขึ้นก็มีประมาณนี้ ต่อไปครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูลานกางเต็นท์ของที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองกันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง ไป จุดลานกางเต็นท์ครับผมที่เราไปสำรวจมาครับผมลานกางเต็นท์จะห่างจากด่านตรวจที่เราจ่ายค่าเข้าอุทยานนะครับมาประมาณ 10 เมตร ตรงลานหินตรงนั้นครับผมจะเป็นลานจอดรถทางเข้าไปลานกางเต็นท์ได้เลย ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่จะมีอยู่ประมาณ 3 โซน โซนแรกก็คือโซนที่อยู่หน้าห้องน้ำครับผมตรงนั้นจะเป็นสนามหญ้าไม่กว้างมาก มันจะเป็นทางที่ชันไม่มาก แล้วก็มีจุดที่เรียบด้วยนะครับผมสามารถไปเลือกกางเต็นท์ตรงนั้นได้
แล้วก็มีต้นไม้แซมๆขึ้นมาหน่อย ส่วนจุดที่2ก็จะเป็นตรงทางเข้าภูเขาหินปะการัง ซึ่งจุดตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อย
ก็จะร่มรื่น แล้วตรงใกล้ๆตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนมีศาลาขึ้นมา2ศาลาเล็กๆครับผมไม่ได้ใหญ่มากเป็นศาลานั่งพักผ่อนถัดจากตรงนั้นครับฝั่งตรงข้ามทางเข้าภูเขาหินปะการังครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันเป็นลานสนามหญ้ากว้างกว่าลานแรกนิดนึงนะครับจะลานจะโล่งๆเลยแล้วก็ทางจะไม่ชันมากตรงใกล้ๆตรงนั้นก็จะมีศาลาที่สามารถเข้าไปกางเต็นท์ได้ตรงนั้นก็จะมีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยครับผม
ใช่ค่ะร่มรื่น ใช่ ใช่ค่ะ
จุดลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองก็มีประมาณนี้โดยรวมแล้ววิวบรรยากาศร่มรื่นครับผมไม่ได้ร้อนมากจนเกินไป
ค่ะ ใช่ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของอุทยานแห่งชาติดอยผากองกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ไป สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างแรกครับผมเรื่องน้ำก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงใกล้ๆจุดลานกลางเต็นท์นะครับผมตรงที่เรากางอยู่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำจะมี2โซนครับผมโซนแรกครับผมจะเป็นโซนห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับแต่ว่าเขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับเราต้องเดินไปอีกนิดนึงครับผมจะเป็นห้องน้ำโซนที่2จะเป็นห้องน้ำรวมมีห้องน้ำผู้พิการด้วยรวมชายหญิงครับผมแต่ว่าภายในนั้นก็จะเป็นห้องน้ำแยกไปอีกเป็นห้องอาบน้ำกับห้องสุขารวมอยู่ในตัว
ใช่ซึ่งตอน ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกเป็นห้องใหญ่อีกห้องนึง
ใช่ค่ะที่อาบน้ำอย่างเดียว
นะครับ
ซึ่งห้องสุขาก็จะมีแบ่งเป็นทั้งแบบนั่งยองแล้วก็เป็นชักโครกก็จะมีทั้งสองแบบเลย แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหน
ข้างหน้าก็มีก๊อกน้ำเปิดใช้งานได้
ใช่ค่ะ สามารถล้างภาชนะได้นะคะ เพราะว่ามีอ่างล้างภาชนะให้อยู่
ข้างๆ
ใช่
ด้านหน้าก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย
โอเค
ห้องน้ำก็มีประมาณนี้ครับผม
ใช่ค่ะ
น้ำอีกจุดหนึ่งครับผมเราเจออยู่ตรงหน้าจุดลานกลางเต็นท์ของเรานะครับเป็นก๊อกน้ำที่ต่อขึ้นมาจากดิน ตรงนั้นก็สามารถเปิดน้ำใช้ได้
ใช่ค่ะ
โชคดีที่อยู่ใกล้แล้วด้วยเอาไว้ล้างมือครับผม ส่วนเรื่องไฟฟ้าครับผมอย่างแรกคือไฟส่องสว่างทางเดินนะครับจะเห็นอยู่ตรงถนนนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถทางเข้าจะไปห้องน้ำ
อือฮึ
จะเป็นเสาไฟฟ้าสูงๆครับผมจะเห็นอยู่หลอดเดียว อีกอันนึงก็คือจะอยู่ในห้องน้ำสามารถเปิดปิดสวิตช์ไฟฟ้าส่องสว่างทางเดินได้ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เปิดให้เราก็เข้าไปเปิดนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือจะอยู่ในศาลาเปิดปิดได้เหมือนกันครับผมเป็นไฟส่องสว่างทางเดิน
ส่วนเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 จุด จุดแรกนะคะ ก็จะเป็นที่ศาลาเลย แล้วก็จุดที่2นะคะ จะเป็นตรงหน้าศาลาตรงทางเดินนะคะ ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้ และจุดที่3นะคะ สามารถไปชาร์จได้ตรงที่จุดตรวจนะคะ ก่อนเข้าอุทยาน เรื่องไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ
ถังขยะนะครับผมจะมีอยู่ตรงใกล้ๆกับจุดลานจอดรถครับผมจะเป็นถังขยะสีน้ำเงินทางที่เข้าที่จะไปห้องน้ำนั่นแหละเห็นมีอยู่ถังเดียวครับผมส่วนเรื่องร้านค้าสวัสดิการร้านอาหารในอุทยานแห่งชาติดอยผากองไม่มีเลยครับผม ครับให้เตรียมอาหารมาเองนะครับหรือใครที่ไม่ได้เตรียมมาเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราขับออกไปทางสวนหินมหาราชนะครับประมาณ5กิโล
จะมีหมู่บ้านอยู่ ซึ่งสามารถไปซื้อได้ตรงนั้น
ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมมาเราต้องออกไปซื้อครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดู <laughs> สิ่งอำนวยความสะดวกที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผมต่อไปครับผมเราจะไปดูจุดไฮไลท์ที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองครับผมสวนหินมหาราชเราต้องขับออกไปจากที่นี่ประมาณ2กิโลไปดูกันเลย จากจุดลานกลางเต็นท์ครับผมขับมาประมาณ2กิโลครับเราจะมาถึงที่สวนหินมหาราชสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสวนหินมหาราชอย่างแรกที่ขับเข้ามาเลยก็คือจะเป็นลานจอดรถจอดตรงลานหินนะครับตรงไหนก็ได้แล้วก็จะมีศาลา2ศาลาครับผมอยู่ตรงลานจอดรถใกล้ๆศาลาพักผ่อนนะครับผมเดินออกไปนิดนึงประมาณ100เมตรก็จะเป็นห้องน้ำด้านในนะครับเป็นห้องสุขาด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่จุดไฮไลท์ด้านในกัน ภายในสวนหินมหาราชครับผมก็จะเป็นลักษณะหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะแปลกตาครับผมส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอก็คือหินที่มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์เป็นรูปทรงที่เป็นหัวแล้วก็เป็นลำตัวนะฮะทางเดินที่ภายในสวนหินมหาราชมีประมาณ300เมตรครับผมเดินวนเป็นวงกลมจากจุดเริ่มต้นแล้วก็กลับมาสิ้นสุดที่จุดเดิม
ใช่ค่ะ
หินปูนที่เป็นรูปร่างลักษณะแปลกตาก็เกิดจากหินปูนกับหินดินดานที่มันสะสมรวมกันเป็นชั้นครับที่มันรวมมาเป็นเวลานานแล้วพอมันถึงเวลาที่มันผุสลายลงครับผมหินปูนที่มันเหลือจากการถูกทำลายครับผมมันก็เลยดูมีรูปร่างและลักษณะแปลกตาอย่างเช่นอูฐเช่นช้างที่เราเจอนะหรือมันอาจจะเกิดจากจินตนาการของมนุษย์ก็ได้เป็นรูปเรือเป็นรูปแมงกะพรุนเป็นรูปอะไรหลายๆอย่างนะครับถือว่าสวยงามทางเดินก็เดินไม่ยาก300เมตรเองครับผม very good ต่อไปครับผมเราจะไปดูจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับผมที่อยู่ใกล้กับจุดลานกลางเต็นท์ของเราเองด้วยนะครับผมภูเขาหินปะการัง เส้นทางศึกษาธรรมชาติภูเขาหินปะการังครับผมมีระยะทางทั้งหมด 1.5 กิโลใช้เวลาเดินนะครับทั้งไปและกลับนะครับประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม
โดยเส้นทางนะคะ ขาไปและขากลับจะเป็นเส้นทางเดียวกันค่ะ
จะมีทั้งหมด 4 สถานีครับผมโดยสถานีแรกชื่อว่าตำนานดอยผากองครับผมว่ากันว่าหน้าผาครับผมมีลักษณะเหมือนกองแทรกอยู่ตรงหน้าผาแล้วเวลามีเพลของพระที่อยู่ในละแวกครับผมเขาจะมีการตีกองเกิดขึ้นทำให้เสียงมาสะท้อนกับหน้าผาทำให้ชาวบ้านแถวนั้นนะครับได้ยินเสียงกองมาจากหน้าผาเขาเลยตั้งชื่อกันว่าดอยผากองครับผมเพราะว่าเขาได้ยินเสียงกองมาจากหน้าผานั่นเองตำนานก็มีประมาณนี้ครับผม เดินมาอีกนิดนึงครับผมก็จะเจอถ้ำแอร์ธรรมชาติครับผมมันเกิดจากกระแสลมภายในถ้ำครับที่พัดเอาความชื้นออกมาจากปากถ้ำแคบๆครับผมทำให้คนที่ไปยืนตรงนั้นรู้สึกเหมือนกับโดนเครื่องปรับอากาศ
ก็เลยได้ชื่อว่าถ้ำแอร์ธรรมชาตินั่นเองค่ะ
มาถึงแล้วครับภูเขาหินปะการังหรือร่องหินแตกนะครับมันเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในอดีตนะครับผมแล้วก็ถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวลานานทำให้เกิดมีลักษณะเป็นหินที่เป็นแหลมคมขึ้นมาดูเหมือนคล้ายปะการังก็
สวยมาก
สวยงามนะครับผมเป็นเหมือนสันภูเขาแหลมๆขึ้นมาเยอะมากนะครับตรงนี้ครับพื้นดินมันแห้งแล้งก็ยังมีพืชบางชนิดที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ก็เช่นสลาไดจันผาหรือกระบองเพชรนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือสวยงามแปลกตา เส้นทางที่เดินไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติภูเขาหินปะการังครับผมก็เดินไม่ยากช่วงแรกก็จะเป็นเหมือนอิฐตัวหนอนครับผมปูไปยาวไปเรื่อยๆครับผมจนถึงถ้ำแอร์ธรรมชาติหลังจากนั้นครับผมช่วงที่2ก็จะเดินเป็นบันไดหินแล้วก็มีบันไดไม้ด้วยนะครับผมพอขึ้นไปถึงยอดๆใกล้ๆด้านบนที่เป็นจุดชมวิวภูเขาหินปะการังแล้วอ่ะก็จะมีบันไดไม้ครับผมพาดไปตามร่องหินนะครับเราก็สามารถเดินไปดูจุดชมวิวภูเขาหินปะการังได้สวยงามมากครับผม อีกหนึ่งสถานีครับผมของเส้นทางศึกษาธรรมชาติภูเขาหินปะการังนั่นก็คือมหัศจรรย์หุบเขาลึกลับนะครับผมก็ต้องเดินต่อไปอีกนะครับผมล่องของภูเขาหินปะการังเดินเข้าไปข้างในมันก็ดูลึกลับแล้วก็ดูแปลกตาด้วยนะครับผมสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติภูเขาหินปะการังก็มีประมาณนี้ครับผมก็สวยงามตามธรรมชาตินะครับผม จุดไฮไลท์จุดอื่นครับผมที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยผากองครับผมก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติภูเขาหินปะการังดงตะแบกครับผมเส้นทางแรกนะครับที่เราเดินไปก็คือเป็นจุดชมวิวภูเขาหินปะการังแต่สามารถเดินต่อไปที่ดงตะแบกได้เป็นมหัศจรรย์หุบเขาลึกลับเส้นทางที่2ครับผมจะไปที่ผ่านตัดทางถ้ำผากองแต่ตอนนี้ครับผมเขายังไม่ได้ทำเส้นทางเส้นทางที่2จะมีระยะทางทั้งหมด 4,600 เมตรและเส้นทางที่3ครับผมจะตัดผ่านลำห้วยผากองครับผมมีระยะทาง 2,400 เมตรเส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็คือเส้นทางแรกที่เราเดินไปนั่นแหละ1 กิโลนะครับ
ใช่ แต่คือเส้นทางที่สรุปก็คือเส้นทางที่2ที่3ก็คือยังไม่สามารถเดินได้ในตอนนี้
เจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังไม่ได้ทำเส้นทางให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจที่จะไปก็ลองติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็ได้หรือจะผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
Facebook ของทางอุทยานก็ได้
และจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือถ้ำเอราวัณแก่งหลวงค่ะที่อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานนะคะประมาณ35กิโลเมตรค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ก็จุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติดอยผากองก็มีประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
วันนี้ครับผมเป็นวันอาทิตย์ที่เรามากางเต็นท์พอดีครับผมเจ้าหน้าที่แจ้งว่าห่างจากที่ทำการอุทยานตรงนี้ไปอีกประมาณ5กิโลครับผมก็จะเป็นตลาดนัดของหมู่บ้านเป็นชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินกันที่นั่นเพราะว่าที่นี่ไม่มีร้านอาหารและก็ร้านค้าสวัสดิการด้วย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศของตลาดจะเป็นอย่างไรไปค่ะ
ไป เช้าแล้วครับผมก็ อากาศตอนเช้าครับผมหนาวมากประมาณ 17-18 องศานะครับที่พี่เจ้าหน้าที่บอกนะครับยิ่งช่วงใกล้ๆปลายปีก็จะยิ่งหนาวเข้าไปอีกเมื่อวานหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้ามืดเรียบร้อยครับผมพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเปิดไฟส่องสว่างทางเดินอยู่ตรงลานจอดรถทางที่จะเดินเข้าไปห้องน้ำแล้วก็เขาก็จะไปเปิดตรงสวิตช์ไฟในห้องน้ำไว้ให้เปิดตลอดทั้งคืนครับผมก็สว่างอีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับที่อุทยานแห่งชาติดอยผากองครับผมที่นี่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็ถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตก็ต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียวครับสำหรับวันนี้ครับผมเราก็เก็บของเตรียมตัวเดินทางกลับไป สำหรับทริปนี้ครับผมอุทยานแห่งชาติดอยผากอง ถ้าชอบทริปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับปะป๋าพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss.